เขาบอกว่าให้หมุนแบบนี้ นี่ออกหมด เนื้องามเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับวันนี้นะครับได้บักหอยครับพี่น้องนี่หน่วยใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนะครับเขาเอิ้นหอยหอยหอมนะครับพี่น้องเด้อพูดน่ะอู้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเด้อนะครับเอาลองมึงกันนะ หอยหอมหอยหอมครับพี่น้องพูดน่ะเครื่องบินขึ้นพอดีเลย มาได้อพี่น้องเด้อ อือหือ น้ำจิ้มคือเด็ดเด้อ อืม ให้สร้างหาผักเลย อืม แซ่บไปพี่น้องมั้ง อันนี้ผมจิ้มไปแล้ว ออกมาเป็นตัวเลย อืม อืม ออกแล้วครับบิ๊ก เดี๋ยวมันก็ว่ามีหมามาเซาข้างล่างอีก อืม หอยนี่สิบ่ขมเลยพี่น้องเด้อ น้องจะถ่ายกินบ้าง เอา เน่าตัวหนึ่งอืม เข้มเลยเข้มเลยเผ็ดเลยเนี่ย บัวหลดพะนะ ผมมาอยู่ตอนตอนผมล้างมันขึ้น มันขึ้นยังล่ะมันมันบ่ฟูนะ อันนี้บ่แม่นอีกหรอฮะ อืมบัวดอกมั้ง อืม ปลาเนื้อแน่นครับ
คือหอยปัง
รสชาติ บ่คือหอยเชอรี่บ่คือหอยนี่เด้อ มันมีความเกลือๆแล้วก็ ให้มันกลิ่นหอมคล้ายๆคล้ายๆดินจักหน่อยนึง เนาะครับ เบิ่งหน่วยมัน อือหือ โอ้ยไม่ไม่ก็เลย <laughs> อืออืมบ่ว่าซ้ำ อืมมา ช่วงท้าย ที่มีติดขมนิดเดียว นะครับ ต่างจาก ต่างจากหอยอันหอยเดือนะครับเนาะ เอาเอา บ้านบริภูเขาจิ้มหอยบ่เป็นได้บ่เนี่ย เขาเอิ้นหอยภูเขาบ่เนี่ย หอย เกลืออ่อนครับ อืม ก็คักเลยพี่น้องมึงตัวมันเดียว อืม ไม่ผิดหวังจริงๆ นะครับ ความแซ่บเลยดิ ผมว่ารสชาติโอเคเลยเลยพี่น้องเด้อ ก็สีคล้ายๆหอยจูบแล้วพี่น้องแต่ ก็คืออย่างผมบอกว่าส่วนทั้งไตเขาเนี่ยมันจะมีกลิ่นขี้ดินจังหน่อย เอาพี่น้องมือไก่เด้อ เบิ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เข้ากันครับ ทั้งสี่เลย อืม อืม มากินอยู่นี่เนาะครับฟังเสียงเกียรติหน้าน้ำ นี่แหละครับ พี่น้อง ถามมาหลาย มาใจชาติ ไม่เห็นบ่เสียบพี่น้อง ใจชาติเอาเวลาไหนมาเฮ็ดคลิปนะครับนี่แหละเวลานี่แหละพี่น้องเวลาเลิกการเลิกงานนี่แหละ นี่สิหกโมงแลงเหรอ อืม เก็บอ่อนๆเลย ครับ บ่จำเป็นว่าต้อง อุ้ยอุ้ยอันนี้คือแน่นๆสุกบ่เนี่ย อุ้ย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  เครื่องบินมาซอยนะ <laughs> ผลเครื่องบินพี่น้องยินเสียงเครื่องบินบ่เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งอยู่ อุ้ยนี่คือเป็นจังซี่ บ่สุกอุ้ย นั่น โอ้แน่นเอียดเลยมันเต็มหัวพี่น้องมันอ้วนตัวนี้ หอยอ้วนนะครับเต็มหัวยาเลย อือแซ่บ อืม อืม บรรยากาศร่มก็เย็นดีดีพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ เครื่องบิน เพิ่นประกาศบินมาทางนี้ เขาอยากมาจับจำเจียว เขาบอกว่าให้หมุนแบบนี้ นี่ออกหมด เนื้องามเลย อืม อืม น้ำมันมีพอได้หวานปุ๋ยเพื่อนครับ นี่คือสูง สมัยยายชาติไม่ใช่ที่แรกๆกับว่าไทยเนี่ยพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นตัดทางเนาะครับมันปกติที่มีทางลัดลงไป เขาก็หมุนจังซี่ ที่ออกบนเห็นมั้ย อืม แนะนำนะครับพี่น้อง กินหอยนี่ต้องใส่ไม้ไง น้อยๆกินบ่ออกหรอก มันเหงา เครื่องเครื่องบินเนี่ย มันเครื่องบินไงเด้อ เครื่องบินบังคับ วิธีต้มหอยเนาะครับต้มใส่อย่างเดียว มันต้มใส่หม้อต้มใส่หม้อก็ถืออยู่ ต้มใส่ ใบมะขามเลยพี่น้องเด้อโอ้ยที่มันเข้าเข้ากันคักเลย มันสิหอม มีความหอม สมนิด
เออ เป็นหยังหอยหอมคือชื่อหอยหอม มันหอมบ่
ๆมันหอมขี้ดินวะหอยหอม เขาคือหอยหอมบ่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหอยภูเขาเนาะ อืมขาดซ้ำ อืม อืม กินง่าย บ่ขมบ่ข้าวเลยพี่น้อง ผมว่าสีข้าวบ่ข้าวเลย อืม งัวเพิ่นเอางัวเขาคอก เฮ้ย เขาทา ปันเรือ <laughs> จงไว้เพิ่นซิมน้ำกัน บ่หลายหน่อยหรอก ซื้อมาสองกิโลพี่น้อง อีกหน่อยกันคือเสียบเถอะฮะ โอ้ย นี่น้ำสีแปลกๆ โอ้ยนึกว่าไปทางเขาแล้วท่านไปตัวนี้ อืม อืม ครับ ผมได้บ่เคยกินกับล่องมันเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมีคล้ายๆกันนะครับเป็นทรงรูปทรงแบบนี้แหละ อีกอันนึงเป็นหอยหอยเดือนะครับจะมีความขม หอยบ่ขม หอยเดือจะหักกินบ่ได้กันมันขม ขมแห้ง มันเลยแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้องนะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องเนาะกับมื้อนี้นะครับเป็นเมนูหอยเดือเอ้ยเอ้ยบ่แม่นหอยหอมโอ้ยเนาะนี่นี่พี่น้องเนี่ย คักเลยนะครับเป็นหอยภูเขานะครับหอย อันนี้สั่งมาในเพจนะครับบ่ฮู้ว่าเพจใดหรอกนะครับพี่น้องสาวยโสเพิ่นสั่งมานะครับเอามากินกันน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้องก็ก็ เข้ากันนะครับพี่น้องเนาะบ่มีหม่องตีเลยละครับพี่น้องนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผู้ใดบางคลิปนี้แล้วขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาถึงเลขถึงเบอร์ถึงวันที่หนึ่งสุขสุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขหลายนะครับโชคดีสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปที่นี่สวัสดีครับ บุญเครื่องบินเรือไทยเบิ้ง